ไอ้หมา FC ถามมาหลายเนี่ย ว่าเจ้าย่านเมียแม่นความเขาว่าบ่
หาว่า เว้าต่อหน้าเจ้าได้บ่เนี่ย
เว้าได้เว้ามาดู
มันบ่มีหรอกคำว่ากลัวเมีย ในวงการของสามีอยู่ร่วมกันน่ะมันมีกฎของมัน อย่าใส่คำว่าย่านเมียนะแม่มันมีกฎของมันน่ะ
มีกฎหยังแหน่บอกมาดู
รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียนั้นยิ่งใหญ่ ต้องรู้ในหน้าที่ของสามีห้ามเหลวไหล ต้องกวาดบ้านเช็ดถูบ้านล้างถ้วยจานให้งามใส
เออ
จงใส่ใจเพราะว่าเมีย นั้นยิ่งใหญ่กว่าสามี
เยี่ยม
มันเป็น
โอ้
กฎไง
ท่องได้เนาะ
มันเป็นกฎมันไม่ใช่จะมาใช่คำว่าย่านเมียกับสายจวดเฮ้ยมันบ่ใช่อ่ะ
ฮันแนว บัดนี้ ยามเมียให้เมียด่าเฮ็ดจังใด
เฮ้ยทุกอย่างอ่ะมันต้องมีกฎนะกฎทั้งนั้นถึงจะอยู่ด้วยกันได้ไง
เอากฎมีหยังแน่ท่องมาดู
จัดให้ ถ้าเมียด่าห้ามขึ้นเสียงอย่าได้เสี่ยงเถียงไม่ได้ เป็นสามีต้องยอมทุกอย่างไม่มีข้ออ้างข้อแม้ใดๆต้องทำกับข้าวและอาหารไว้ให้ถูกใจจำให้ขึ้นใจนี่คือกฎของเมียเรานี
โอ้ยสุดยอดเนาะเจ้านะเอาตัวรอดได้
่ อย่าใส่คำว่ากลัวเมียมันไม่มีคำว่ากลัวเมียในสมัยนี้มันกับสายจวดมันเป็นไปบ่ได้
สุดยอดแท้เจ้านะ
มันเป็นไปบ่ได้ตัว
แล้วเวลาไปเที่ยวไปตั้งวงน้ำมูมีกฎบ่
มันต้องมีทุกอย่างก็ต้องมีกฎเกณฑ์ไง
อ้าวกฎยังท่องมาดู
กินกับเพื่อนคุยเรื่องเมียให้ยิ่งใหญ่ อย่าได้ไปทะเลทลายในที่อื่น ต้องกลับบ้านให้ตรงเวลาทุกค่ำคืน
เออ
อย่าได้ฝืนคำสั่งใครนอกจากเมียนี
นี่โอ้สุดยอดอีหลีเนาะเจ้าวะ
่ โอ้ยมันแน่นอนทุกอย่างมันต้องมีกฎระเบียบของมัน บอกแล้ว
บอก FC มึงดูป่ะเนี่ย
ถ้าใครคอมเมนต์ คำว่าย่านเมียนะ มันใส่น้ำสายจวดแบบนี้บ่ได้นะเอากฎแบบนี้ไปใส่ ทุกอย่างมันต้องมีกฎเกณฑ์เข้าใจ
บื้อ <laughs> บัดนี้นามเมียใส่เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่เจ้าอีเฮ็ดตามบ่
นะหลายคนนะถ้าคอยตอบว่าคอยเฮ็ดตาม ทุกคนจะเข้าใจว่าคอยย่านเมียถูกบ่ แต่ทุกอย่างมีกฎของมันอันนี้กฎข้อสุดท้ายแล้ว
อ๋อ ท่องให้ FC ฟังเบิ่งดู
จ้า คำสั่งเมียต้องรับฟังและทำตาม อย่าได้ถามสั่งอะไรทำไปเลยอย่าทำเป็นอันนั้นไม่รู้อันนี้ไม่เคย ทำไปเลยเพราะมันคือคำสั่งเมียนี่
ท่องได้ป่านนี้
เออ
เจ้าต้องทำตาม
ทำตามอยู่แล้ว
ท่องให้ขึ้นใจ
ขึ้นใจ อันเนี้ยบ่แม่นการกลัวเมียนะ คือเฮาใส่กฎในการอยู่ร่วมกัน ถืกบ่
ถืก
เฮาใส่กฎในการอยู่ร่วมกัน
เจ้าต้องทำตามไปตลอดชีวิต
เออ นั่นนะ
หั้นแหล้ว
มันคือกฎนะ ไม่ใช่การกลัวเมียนะ แจ๋ว ไป แยกย้าย